อย่างไรนะครับ ซึ่ง ประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนี้เราจะมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เคลื่อนกิจกรรมภายใต้วิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชนนะครับต้องบอกขออนุญาตแนะนำนะครับสื่อมวลชนที่มาร่วมเทมโก้ครับ เรดิโอครับ วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรครับผู้สื่อข่าวครับผู้สื่อข่าวช่องแปดครับ ท่านประสิทธิ์ภูแสนศรีครับ และโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ผมขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจ ซึ่งมีพันธกิจในการบำบัดประชาชน ให้ผ่านเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อน การสร้างความเข้มแข็งพัฒนาชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่าย ย่างอย่างมั่นคง ภารกิจขององค์กร ภายใต้แนวทางกรของกรมการพัฒนาชุมชน ขอให้พัฒนาการจังหวัดพัฒนาที่สอง การขับเคลื่อนงานตามพันธกิจ เดินไปในทิศทางที่อยากจะเห็น
พัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ ความเป็นมาของการพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ทำกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างไร เราจึง ซึ่ง ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยงานพัฒนาชุมชนได้ถูกกระจายข่าวสร้างการรับรู้ไปถึงพี่น้องประชาชนโดยผ่านสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นในนามของพัฒนาชุมชนต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้แล้วก็หนึ่งปีทีมงานผู้บริหารตัวกับผมเองแล้วก็ทีมบริหารนี่ก็ ถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็มีสี่พันธกิจที่จะร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเรื่องของเศรษฐกิจ ฐานรากเรื่องของการพัฒนาผู้นำแล้วก็การพัฒนาองค์กรที่มีพนักงานจังหวัดจนถึงพนักงานราชการนะครับเราอยู่ด้วยกันในภายใต้การนำของตัวกับผมเองนั้นยึด ในขณะนี้นั้นเราเน้นการมีส่วนร่วมและเน้นความเสียสละจิตอาสาของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นจึงทำให้ผลงานที่ออกมาในรอบปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น จากโคกหนองนาที่เรามีอยู่ สองพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง เราการที่สองก็คือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโดยรับพระมหากรุณาใส่ให้สนุกได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอสมเด็จวันวรีนารีราชชนของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีเป้าหมายในการแก้ไข ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะครับ ได้ถูกเป้านะครับเพราะเราก็มีคลิกชุมชนถ้าพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ที่เข้าร่วม นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้สีอีสานนี่เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศของคนอีสานที่ ของเรามีกรรมการก็มีพี่น้อยเป็นการที่ปรึกษาแล้วก็มีตั้มเป็นคนที่จะต้องเสนอชื่อแล้วก็พิจารณา นะครับโดยพี่น้องสื่อมวลชนจากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับผู้นำอาสา Light Land Economy นะครับ Creative Economy ก็คือป้องกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยการคว้ารางวัล นวัตกรรมในงานพระนำชนแล้วก็ไปรับรางวัลท่านผู้บริหารก็ได้ไปชื่นชมใหญ่ที่สุด ที่เราสามารถที่จะรวมพลังคนได้ก็คืองานรวมพลังเพื่อ เทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว ก็ในส่วนของท่านพนักงานอำเภอทั้งสิบแปดท่านแล้วก็น้องๆพัฒนากร ทันที นะครับแล้วก็ไปตามที่ท่านอยากจะไป นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้ปีไม่ได้เสื้อตัวนี้นี่ปกติ ปีนี้ได้ปีนี้รักษากรมการพัฒนาชุมชนมาให้เรา ทั้งหกท่านหกคนเพราะฉะนั้นก่อนที่วันสุดท้ายเราจะต้องแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเขาให้เขา มีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนไปปีที่หกสิบเอ็ดต่อไปครับก็ขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสี่ท่านแล้วก็ทั้งสิบแปดท่านที่อยู่ด้านหลังเราคือเลือดพระนำชนกาฬสินธุ์โดยแท้กราบขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเพื่อเป็นกำลังสหกรณ์กรมการพัฒนาชุมชนนะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน
กินข้าวแล้วกัน จะได้กันข้าวยังไม่ส เคยพ่อชอบ คนท่านได้กิน
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เอาบ่
เครือข่ายนะครับภาคสื่อสารมวลชนนะครับที่